ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาช่อนครับพี่น้อง ผมได้มา เห็นปะเนาะ โอ้ยไอ้ตัวนี้ซ้ำแขนเด็กน้อยเลยครับนี่ หนึ่งตัวเดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ประมาณสามนิ้ว เดี๋ยวมาสองตัวครับพี่น้องพอดีก็ผมซื้อ กะละมังมาใหม่ครับ กะละมังนี่จุใจมากพี่น้องครับผมซื้อมาร้อยห้าสิบเก้าบาทเองครับนี่ โอ้พอดีพอดีเลยครับ เอาเอามาเป็นบ่อ เพาะพันธุ์บ่อผสมพันธุ์บ่อขยายพันธุ์ปลาช่อนครับ เมื่อคืนผมได้มาจนผมตื่นเต้นหลายว่าผมบ่ได้เบิ่งว่าสองปลาช่อนสองตัวเนี่ยจะเป็นตัวผู้ ตัวผู้สองตัวหรือตัวแม่สองตัวหรือตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งครับ ผมตื่นเต้นผมรีบมาปล่อยพี่น้องครับ ภาวนาเขาให้เขาเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งให้เขาเป็นตัวแม่ตัวหนึ่งครับพี่น้องที่พอดีพอดีเลยครับ แล้วกันผมก็เช่าหอยเชอรี่ลงให้เขานะครับพี่น้องหอยเชอรี่ ปกติน้ำที่ใสก็นี่ครับแต่ว่าผมเปิด เปิดตะแกรงครับเปิดตะแกรงตะแกรงพี่น้อง ตัวนี้ครับนี่ตะแกรง ตะแกรงที่ว่าตะแกรงกัน ตะแกรงร่องซุ่มไก่เลยครับพี่น้อง ครับ เปิดออกปุ๊บเขาก็ตกใจ แล้วก็ไหวไปไหวมาแต่ตัวนี้เขานิ่งนะครับ นิ่งครับ ต้องใช้ตะแกรงปิดครับเพราะท่านเขาเขาจะโดดออกพี่น้อง อ่ามือที่ผมไปทำบุญนะครับมือที่ผมคลิปก่อนที่ผมไปทำบุญอยู่วัดบ้านเกิดผมนะ ขากลับมานี่ เออบุญท่านตาพี่น้องเห็นปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่งครับตัวสิประมาณนิ้วนิ้วกลางนิ้วชี้นี่แหละ เอ้าอย่างนี้ดินดินอยู่กลางถนนเนาะเป็นปูนครับเป็นปูนเนาะผมก็เลยลงไปเบิ่งเอ้าปลาปลาคอที่แรกนึกว่าไอ้เป็น งูเป็นอย่างไรที่เป็นปลาปลาคอ บักกะนี่เอามาปล่อยในลังพลาสติก มือที่สองเขาโดดออก นะครับลงลงท่อระบายน้ำไปเรียบร้อยแล้วโอ้เสียดายครับ บอกเป็นอย่างครับมันผมบ่ได้เอาตะตะแกรง กระตะแกรงมาปิดไว้เนาะแต่ว่าตอนนี้ต้องปิดครับ ตัวบักไงพี่น้อง มันเขากำลังมองผมอยู่ ผมให้ไข่ขาวเขากินพี่น้อง ปรากฏว่าเขากินนะครับเด้อไข่ขาวเนี่ยเขากินนะครับ ผมให้ไปก่อนสองก้อนยิ่งใหญ่ครับเนี่ยเขาเริ่มกินเริ่มเริ่ม แต่ว่าเขาตกใจแต่ว่าตอนกลางคืนน่ะเขาน่าจะกินหมดอยู่ครับตอนกลางวันเนี่ยตกใจผม เนี่ยเวลาผมเดินมาเบิ่งเนี่ยผมต้องจ้องๆค่อยๆเนี่ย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 เขาตื่นเขาตื่นครับพี่น้องเขาตื่น ปลาช่อนเป็นปลาที่ตื่นเร็วมากครับ ถ้าเป็นเขาอยู่หน้าอยู่คลองอยู่นี่เอ้ยไปเนี่ยครับทำนี่เขาไปลงน้ำเรียบร้อยแล้วนั่นนะเขาตื่นนั่น ตื่นอยู่ เออปรากฏว่าเขากินครับ พอดีเนาะผมเบิ่งคลิป พวกเพิ่นที่เลี้ยงปลาช่อนครับ อ่าพวกเพิ่น ต้มไข่แดงครับแล้วให้ลูกลูกปลาช่อนกินครับลูกปลาปลาลูกคอกนะพี่น้องเนาะ สรุปว่าเออผมก็ไปลองเบิ่งเขากินกินดีมากครับกินดีมาก กินสักพักในท้องเขาจะเป็นขาวๆเลยครับขาวๆนี้มีแต่ไข่ ไข่อ่า ไข่แดงที่ผมต้มให้เขานะครับพี่น้องโอ้ท้องแต่ละตัวท้องป่องนะครับนี่ ผมก็เลยเอ๊ะไข่เหลืองเอ้ไข่ ไข่ขาวที่เหลือนี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด นี่ก็ลองมาลองให้ปลาช่อนมึงกินเบิ่งครับ สรุปว่าเขากินพี่น้องครับนี่นี่ เขากินครับเขากิน แต่ว่าผมสิเบิ่งว่าไอ้สองชิ้นที่เหลืออยู่เนี่ย พรุ่งเนี่ย จะหมดบ่ ผมว่าบ่เหลือครับ เพราะว่าปลาช่อนเนี่ยเขาเป็นปลาที่ตื่นตกใจง่ายมาก ถึงเวลาเขาไปละ ครับเวลาเขาไปใส่เบ็ดนี่ต้องทิ้งเสียบเหยื่อปุ๊บต้องทิ้งระยะไว้สักพักเขามายามครับบ่ซั่นเขาบ่ซั่นเขาบ่บ่มากินดอก บ่ตื่นไว นี่นะพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเบิ่งครับว่าสรุปว่า เขาสิกินบ่ผมคิดว่าบ่เหลือครับ เพราะว่าตอนที่ว่าผมลองให้เบิ่งแล้วผมทิ้งไประยะไปประมาณครึ่งชั่วโมงผมมาจอบเบิ่งครับนั่นน่ะเขากินอยู่ เขากินอยู่แต่ว่าตกเห็นผมปุ๊บตกใจเขาก็เซาแล้ว นี่สิจำลองธรรมชาติให้เขาดีที่สุดครับมีจอกมีแหนแล้วก็มีหอย หอยเชอรี่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ออกลูกออกออกไข่ออกลูกเสร็จแล้วก็ ถ้าลูกเขาร่วงลงไปครับก็เป็นอาหารของปลาช่อนไป แต่คืนนี้ผมก็สิไปตัก ปลาสลิด เอ่อปลากระปลากระดีครับปลากระดีมาไว้นำ ให้เป็นอาหารเข้าไปในตัวครับปลากระดีเนี่ยปลาซิวเนี่ย นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งการ เพาะขยายพันธุ์ปลาช่อนนำกันครับ ให้ภาวนาให้เพิ่นออก ผสมพันธุ์กันให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกเลยครับเด้อ นี่แหละเริ่มต้นจากปลาช่อนสองตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่า ตามที่ว่าผมเคยไป ไปเบิ่งไปปักเบ็ดไปนี่นะครับ ตัวซ้ำเนี่ยตัวซ้ำนี่เขาก็เป็นแม่พันธุ์เลยนะตัวซ้ำนี่เขาก็เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วเขาสามารถออกลูกได้แล้วครับ แต่ว่าตัวน้อยนี่ลูกยังบ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่นี่ลูกหลายครับตามที่ประสบการณ์ไปเบิ่งฝูงปลาช่อนมาเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับ ถ้าครับ ตอนนี้ลงทุน เพาะขยายพันธุ์ปลาช่อนนี่ ได้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ คือซื้อแต่กะละมัง กะละมังมาอย่างเดียวนอกนั้นปลาช่อนได้ได้มาครับ ได้มาจากแหล่งธรรมชาติ หอยก็เอามาแหล่งธรรมชาติครับจอกแหนก็แหล่งธรรมชาติน้ำก็นี่เป็นน้ำน้ำประปาเลยครับ แต่ผมพักผมพักไว้คืนนึงพอดีเลยพี่น้องผมพักมาคืนนึงแล้วเอามาปล่อยพอดีพอดีเลยครับ เหมือนเหมือนประปา หมู่บ้านนี่ครับเพิ่นสิบ่ใส่คลอรีนนะผมว่า เพราะผมบ่ได้กินคลอรีนเลย ครับผมก็ฝากพี่น้องที่ว่ามึงคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายครับ มาเพิ่งการเลี้ยงปลาช่อนการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลาช่อนใน ในกะละมัง เป็นกะละมังซักผ้าก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับในกะละมังนี่แหละกะละมังแดงๆเขานี่แหละครับ สิเบิ่งว่าทิ้งระยะเวลาจักหน่อยนี่เขาสิเพาะเขาสิผสมพันธุ์เขาสิขยายพันธุ์บ่ครับ ถ้าเขาเพาะถ้าเขาขยายพันธุ์ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกคอกก็ขึ้นมาครับพี่น้อง นี่แหละ เมื่อที่เราเห็นลูกคอกแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็มาสิมาดูว่าพรุ่งนี้ไข่ขาวเนี่ยสิเบิดบ่ถ้าไข่ขาวเบิดนี่แจ่มเลยครับ เวลาต้มไข่ ต้มไข่ให้ปลา ต้มไข่แดงให้ปลาลูกคอกนี่ไข่ขาวเสร็จก็ให้เขากินครับ นอกนั้น กุ้งก็กินพี่น้อง กุ้งก็กินหอยก็กินครับ ไข่ขาวนี่นะ กินดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ เอาละพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อผมครับสวัสดีครับพี่น้อง ไปติดตามลุ้นผลงานนำกันนะครับเด้อ